สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ มายมิตซู นะคะ วันนี้นะคะโปรโมชั่นเดือนแห่งความรักนะคะ 14 กุมภาพันธ์นี้นะคะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่กำลังมองหารถครอบครัวรถ7ที่นั่งที่สามารถไปเที่ยวไปได้ครบทั้งครอบครัวนะคะ มาแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว xpander Cross นะคันนี้จะเป็นระบบน้ำมันล้วนอยู่นะคะ ราคาเต็มของเขาเนี่ยอยู่ที่ 946,000 บาท แต่วันนี้ไมค์ไม่ขายนะคะ ไมค์ขายเพียง 99,000 บาท ที่สำคัญเราพร้อมแต่งให้ด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะคะ พี่ท่านนี้แต่งอะไรไปบ้างเนาะ อย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าออ t ติมัสนะ เป็นซี่ๆงานเดินเส้นด้วยสีโครเมียมแบบนี้เลย ตัวอักษรโลโก้เป็นสีดำล้วนนะคะ มี X สีแดงนิดๆ ให้เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟตัวโปรเจคเตอร์ LED นะชุดแต่งตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น Sport Rider M ตัวนี้มีไฟ daylight ให้ด้วยนะสองฝั่งพร้อมโลโก้ข้างหน้าว่า Sport Rider M เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันก็สำหรับตัวนี้นะด้านข้างนะคะ จะยังเป็นล้อแม็กขอบ 17 อยู่นะ ตัวนี้มีมาพร้อมซุ้มล้อนะคะพาดยาวมาตรงนี้จะเป็นแผงข้างประตูทั้งหมดเลย ตัวนี้นะ ใส่สเกิร์ตทับเข้าไปด้วยนะ ตัวนี้มี 2 ชั้นนะ มีกาบข้างประตู มีสเกิร์ตนะ ฟิล์มตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น 60 รอบคันนะคะ เพราะว่าคันนี้มันเป็นไฟโปรเจคเตอร์ใช่ไหม มันสามารถติดฟิล์มได้สูงสุดอะ60 80 ก็ได้นะ ตัวนี้เพราะว่ามันสว่างอยู่ไฟตัวนี้คิ้วกันสาดนะคะ เป็นราวหลังคาด้านบน ราวหลังคาเป็นสีดำนะดำเงา สำหรับตัวด้านท้ายนะคะ มาพร้อมสปอยเลอร์ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะเสาอากาศด้านบนจะเป็นแบบ shark fin เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัว Cross ตัวนี้เนาะระบบความปลอดภัยเนี่ยมาพร้อมกับกล้องมองหลังขณะถอยนะคะ แล้วก็มาก็ติดเซ็นเซอร์ให้ 2 จุด ก็ถือว่าหล่อนะ เพราะว่าลูกค้าชอบแต่งนะ เป็นแบบมันไม่เห็นท่อจริงของรถอะ ถ้าไม่ก้มดูจริงๆ จะไม่เห็นท่อจริงของรถนะ ก็ถือว่าสวยดีนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ไปดูข้างในกันสักนิดนึง มันสามารถทับแถว 2 แถว 3 ได้ แล้วก็จะบอกว่าเบาะตัวนี้มันเป็นเบาะแบบ heat guard เบาะแบบสะท้อนความร้อนค่ะสำหรับตัวนี้ก็ไม่มียางอะไหล่สามารถติดตั้งเพิ่มได้ แต่ว่าจะมีในส่วนของตัว ปั๊มลมให้นะ แล้วก็น้ำยาประสานให้นะคะ เวลาติดยางอะไหล่เนี่ยมันติดตรงไหน คือมันติดตำแหน่งเดิม ข้างใต้นี้แหละ สามารถเนี่ยมันจะติดประมาณเดิมเหมือนเดิมเลย ตรงนี้มันจะโล่งๆใช่ไหม เราสามารถติดตั้งข้างใต้เพิ่มได้นะคะ แต่ว่าเราต้องซื้อในส่วนของตัวยาง แล้วก็ชุดแขวนชุดล็อกนะ ก็สำหรับภายในนะคะ ของห้องโดยสารรถคันนี้จะบอกว่า detail ข้างหน้าก่อนเลยนะคะ ที่ลูกค้าเห็นตรงนี้เป็น soft นะ เป็นแบบบุหนังนะคะ เป็นวัสดุอย่างดีนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นลายแบบคาร์บอนนิดนึงนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่พลาสติกนะ ตัวนี้พลาสติกขึ้นรูป ตัวนี้เป็น soft เป็นหนังนะ แล้วก็เบาะตัวนี้นะคะ จะเป็นเบาะที่กาดสะท้อนความร้อน ตัว XPANDER Cross เนี่ยมันจะเป็นเบาะสีดำกลมเนาะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอที่เห็นใหญ่ๆ ชัดๆ แบบนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอย จะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดพร้อมเส้นกะระยะให้นะคะแล้วก็ไม้ก็ติดเซ็นเซอร์ให้ลูกค้าด้วยนะ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะอ่ะในส่วนของตัวแอร์นะคะแอร์ตัวนี้จะมาพร้อมระบบแม็กคู่ เวลากดเข้าไป แรงมากเลยนะเนี่ยแรงมากปุ่มปิวเลยนะเนี่ยโอเค สามารถปรับนะคะ หรือว่าจะปรับแบบ manual ก็ได้นะ ถัดลงมานี่จะเป็นในส่วนของตัว MM Link MM Link ก็คือเป็นการ แชร์หน้าจอขึ้นไป อาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าตัวนี้มันสามารถใช้ MM Link ก็ได้ แล้วก็ชาร์จแบตก็ชาร์จจากตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าต้องการติดตั้ง Wireless Charger เพิ่มได้เช่นกันเลย ตัวนี้นะเกียร์นะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า พร้อมออโต้โฮพวงมาลัยนะคะ มาชอบตัวนี้มาก เพราะว่าพวงมาลัยคันนี้นะ ยกมาจาก Pajero Sport เลย เป็นพวงมาลัยของ Pajero Sport แล้วก็มาตรวัดตัวนี้ตัวเดียวกับ Pajero Sport เหมือนกันนะเนี่ย สามารถเปลี่ยนแบบเปลี่ยนอะไรได้นะ สวยเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัว cruise control แล้วก็ระบบ entertainment ฝั่งนี้นะ แล้วก็กุญแจรถคันนี้เป็นกุญแจแบบ KOS ก็คือสามารถพกกุญแจแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย ตัวนี้อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวแพนพาไปชมนะคะ ตัวนี้กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนนะคะ มีไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ สวยนะสำหรับตัวนี้ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ มองหารถครอบครัวที่ราคาไม่ถึง 1 ล้านบาท เพราะว่าคันนี้มาขายแค่ 909,000 บาท ที่สำคัญพร้อมแต่งให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เข้ามาชมรถหรือว่าทดลองขับนะคะ โทรหามาได้ที่เบอร์ 0829351956 นะคะ 0829351956 หรือว่าจะ add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจยังไงก็โทรเข้ามานะคะ บ๊ายบาย